มันเป็นความเทียบ ของอาตมาเป็นผู้พูดเทียบ นะ เพราะฉะนั้นอาตมาจะไม่พูดเทียบ แต่อาตมาจะพูดของพระพุทธทาสพวกคุณก็ไปศึกษาเอาเถอะ ส่วนของอาตมานั้นอาตมาก็นั่นมั่นใจว่าอาตมานั้น ชัดเจน ในตัวอาตมา ว่าอาตมาเองอาตมาอธิบายได้ มากกว่าพระพุทธทาส อาตมาได้อธิบายได้ละเอียดกว่าพระพุทธทาส และอาตมาไม่ตีทิ้งอภิธรรมอีกด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง ที่ท่านพุทธทาส ท่านประพฤติท่านตีทิ้งไปเพราะท่านพุทธทาสไม่มีอภิธรรมเข้าใจอภิธรรมไม่ได้ จึงตีทิ้งพระอภิธรรม นะ พระอภิธรรมนั้นคือสุดยอดของความรู้ของธรรมะพระพุทธเจ้า ถึงเป็นธรรมะที่หมายถึงปรมัตถ์ต่างๆจิตเจตสิกต่างๆเพราะฉะนั้นท่านพุทธทาสจึงอธิบายจิตเจตสิกต่างๆอย่างอาตมาไม่ได้และท่านก็ตีทิ้งด้วยเพราะท่านไม่รู้เรื่อง ท่านเข้าใจไม่ได้ แค่นี้มันก็หมายถึงว่าท่านพุทธทาสนั้น ไม่ได้สามารถที่จะเป็นพระอริยะขั้นที่เข้าถึงอรหันต์อะไร อาจจะพอรู้ในความหมายของสัจธรรม หรือของศาสนาในประมาณหนึ่ง นะถ้าจะบอกว่ามันมีขั้นตอนมันก็มีขั้นตอน นะอาตมาไม่เทียบแต่อาตมาจะเป็นคนบอกเลย ว่าพระพุทธทาสนั้นนะเป็นโสดาบันเท่านั้น นะพระพุทธทาสเป็นโสดาบันเท่านั้น เป็นผู้ที่ศรัทธาศาสนาพระพุทธธรรมพระธรรมพระสงฆ์ดี และก็เป็นผู้ที่ชัดเจนในความไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเลยเถิด ชัดเจนแต่เลยเถิด ไม่ยึดมั่นถือมั่นคืออะไรคือไม่ยึดมั่นถือมั่นคืออะไรจนเลยเถิดจนไม่ยึดมั่นถือมั่นคืออะไรเลยไม่ได้อะไร แต่ได้ที่ ศาสนาพุทธมีจุดดีอย่างนี้มีอนัตตามีจิตว่างมีสุญญตามีอะไรเข้าใจ แต่เป็นแต่ความหมาย เข้าไม่ถึงความจริง เข้าไม่ถึงสภาวะ ไม่รู้รายละเอียดของเวทนาในเวทนา108อย่างนี้เป็นต้น ทำ จิตในจิต ทำเวทนาในเวทนา โดยเฉพาะเวทนามโนปวิจาร18ทำออกไม่ได้ถ้าทำได้ท่านจะไม่ตีทิ้งพระอภิธรรมเพราะอันที่พูดในเวทนาในเวทนา108นี่มันพระอภิธรรมนะ แต่ท่านเข้ามาถึงไม่ถึงสภาพจิตเจตสิกรูปนิพพานเลย เข้าไม่ถึงอภิธรรมเลย นี่มันเป็นข้อยืนยันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า เมื่อท่านตีทิ้งสิ่งนี้สิ่งนี้มันเป็นยอดหัวใจของศาสนาพุทธแล้วท่านจะเป็นเอาพุทธมาตรงไหน ท่านก็ได้แต่เปลือกได้แต่พื้นฐานว่าศรัทธาศาสนาพุทธ ศรัทธาศาสนาพุทธศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่สักกายทิฏฐิท่านพุทธทาสก็ยังไม่รู้ กาย คือสภาวะยังไงกายในกายคือยังไง คำว่ากายท่านพุทธทาสเข้าใจถูกหรือยัง กายแปลว่าจิต กายแปลว่าจิตนี่อาตมาไม่พูดเองนะจิตมโนวิญญาณ ในพระไตรปิฎกเล่ม เท่าไหร่ กายแปลว่าจิตอะ เล่ม16ข้อ630หรืออะไรเนี่ย230หรืออะไรเนี่ยนะ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งกายเนี่ยโอ้โหอาตมาแยก เป็นมูลกรรมฐาน5ผมขนเล็บฟันหนังให้แยกแยกกายแยกจิตในผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยมันเหมือนกันน่ะเพราะผมขนเล็บฟันหนังไปสิ่งที่ออกมานอกร่างกายผมก็ออกมานอกร่างกาย ขนก็ออกมานอกร่างกาย นะฟันก็อยู่นอกร่างกายที่สัมผัสได้เล็บก็ออกมานอกร่างกาย ผิวหนังส่วนที่เปลือกนอกก็ออกมานอกร่างกาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันออกมานอกร่างกายที่มันไม่ใช่กายแล้วคืออย่างไรเป็นกายอยู่คืออย่างไร เป็นตัวจิตแท้ๆภายในเลยคืออย่างไร สามขั้นตอนง่ายๆอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นต้องมารู้ว่ากายอย่างอาตมาอธิบายง่ายๆเอาเล็บ กายเมื่อเล็บ เนี่ยที่มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ส่วนที่มันหลุดออกไปจาก ร่างเลยนะหลุดจากร่างตัดเล็บออกไปเป็นส่วนหนึ่ง หรือผมตัดส่วนผมที่ตัดออกไปส่วนนั้นน่ะแน่นอนมันไม่ใช่กายเราใครก็รู้ มันตัดออกไปจากส่วนร่างแล้วร่างกายของเรา แต่ส่วนที่ยังอยู่เนี่ย ยังคือกาย ที่ยังติดอยู่กับตัวเรา แล้วไม่รู้สึกเจ็บแล้วด้วย ผมที่ตัดก็ไม่เจ็บ เล็บที่ยาวออกมาส่วนนั้นตัดก็ไม่รู้สึกไม่เจ็บ ฟันที่กรอข้างนอกก็ไม่เจ็บผมขนเล็บฟันหนังหนังที่มันอยู่ผิวนอกนี่ขัด ถูแล้วตัดเฉือนออกก็ไม่เจ็บ ผมขนเล็บฟันหนัง ไอ้ไม่เจ็บนั่น ก็ยังเป็นส่วนที่มี ชีวะอยู่ได้ อย่างเล็บก็ยังยาวอยู่แต่ไม่เจ็บนะผมก็ยังยาวอยู่แต่ไม่เจ็บ แต่มันมีชีวะพันพีชะ พีชะไม่มีความเจ็บความปวดความเวทนาไม่มี จึงต้องศึกษาว่าอ๋ออันนี้เป็น ส่วนเหล่านี้เนี่ย ตัดออกไปแล้วไม่ใช่กายแต่ส่วนนี้เป็นกายอยู่นะเพราะยังมีจิตเชื่อมอยู่แต่จิตนั้น ขั้นพีชะ ที่ยังติดอยู่กับร่าง ส่วนที่เข้าไปถึงข้างในจริงๆเลยนะจิตรับอยู่เต็มที่เลยนะแน่นอนมันต้องรับรู้รับรู้สึกแล้วก็ เป็นจิตในเลย อย่างนี้เป็นต้นเป็นสามระดับง่ายๆซึ่งมันจะ ทำงานปรุงแต่งใน ร่างกายหรือในอะไรเพราะงั้นเวลามาเรียนรู้กายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตถ้าแยกกายในกายก็ยังไม่ถูกต้องยังไม่เป็นสักกายทิฏฐิยังไม่เข้าใจความเป็นกายสักกะแปลว่าตน กายของตนเป็นยังไง และคุณก็ต้องปฏิบัติกับกายพิจารณากายในกาย คุณไม่ละเอียดพอพิจารณากายในกาย คุณก็พิจารณาไม่มีผล เวทนาในเวทนาคุณก็ไม่เข้าใจเวทนาในเวทนาเพียงพอ จนสมบูรณ์แบบเวทนา108จิตในจิตซึ่งแยกเป็นเจโตปริยาน16เพื่อที่จะเอามายืนยันที่เวทนา ว่านี่เป็นสาราคะสาโทสะสโมหะวิตะวิตาราคะทำให้เป็นวิตะได้แล้วทำได้ผลหรือไม่ได้ผลต่างๆนะ วิคัมพนะ สังกิตังจิตตังวิกิตังจิตตังอักมาคตะอมาคตะอะไรพวกเนี้ย จนเป็นอุตระอนุตตระ อนุตตระอุตระอนุตตระต่าง จนจบเป็นสมาหิตังหรือเป็นวิมุตติ หรืออะสมาหิตังอะวิมุตติ ซึ่งอาตมาอธิบายในหมายถึงสภาวะทั้งนั้นอาตมาไม่ได้มาท่องบัญญัติบอกคุณ เพราะอาตมาไม่ได้ท่องเจโตปริยาน16แต่อาตมาพูดครบแล้ว เพราะมันมีสภาวะของมันอยู่เป็นชั้นตอนชัดเจน นะ อย่างนี้เป็นต้น เป็นธรรมจะเป็นกุศลแล้วกุศลจะเป็นโลกุตระหรือเป็นโลกียะเป็นคู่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 นอกนั้นก็ละเอียดไปอีกตาม โลกโลกหรือว่าตามกุศลธรรมตามธรรมตามโลกตามธรรม ที่แยกได้ละเอียดละออ ในธรรมในธรรม คุณเข้าใจแม้คำว่ากายเวทนาจิตธรรมนี่ยังไม่ได้แยกแยะไม่ได้ แล้วคุณจะปฏิบัติธรรมะพระเจ้าจะบรรลุอะไรอ่ะ มันก็มีเท่านี้ที่ปฏิบัติแท้ๆก็ต้องรู้สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่รู้สิ่งเหล่านี้ชัดเจนละเอียดละออพอ คุณก็ปฏิบัติกระพร่องกระแพร่งไปอย่างนั้นตลอดตายแล้วตายอีกกี่ชาติก็แล้วแต่ คุณก็ต้องรู้ชัดเจนรอบถ้วน แล้วคุณก็จะปฏิบัติรอบถ้วนได้ แต่คุณรู้กระพร่องกระแพร่งคุณก็ปฏิบัติไปกี่ชาติกี่ชาติก็กระพร่องกระแพร่งไปทุกชาติแหละ แต่ถ้าคุณรู้รอบถ้วน คุณก็ปฏิบัติรอบถ้วนได้ก็บรรลุได้ ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องตั้งใจศึกษาสรุปแล้วก็อาตมา ขออภัยจริงๆเลยว่าอาตมาต้องวิจารณ์ความจริง วิจารณ์แม้ท่านพุทธทาส แม้แต่ใครใครก็แล้วแต่ ยิ่งจะไม่ให้ วิจารณ์คนอื่นๆอีกโอ้โหรับรองว่ามันแน่นอนแต่เขาจะมาฆ่าอาตมา อาตมาพูดตรงอ่ะพูดจริงพูดความจริงไอ้อาตมาพูดไม่ให้พูดความจริงให้ลดเลี้ยวๆอาตมาก็พูดไม่เก่ง พูดเอี้ยวไปเอี้ยวมาประนีประนอมอาตมาก็ไม่ใช่นักประนีประนอมอีกด้วย อาตมาเป็นนักขวานผ่าซาก ก็เลยยากยากแต่ก็ต้องทำอย่างเงี้ย ว่าเอาคัดเลือกเอาคนที่ เห็นว่าคนเนี้ยแท้มั่นใจพูดสัจจะจริงๆเลย ไม่เสียเวลาหลอกแหลก เรียบเคียงอะไรอยู่เปรี้ยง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 เลยอย่างนี้ชอบเอามาเอาแค่นี้อาตมาก็เมื่อยแล้ว อาตมาไม่เอามากแค่นี้
นิมนต์ดื่มน้ำหน่อยไหมครับ
นอนดื่มน้ำ เอาสรุปก่อนว่าคุณพีบอยแลบเนี่ยบอกว่า คำสอนของอาตมานั้นอีกไม่นานหรอก ก็ไม่มีใครจำได้ก็ไม่เป็นไรอาตมาก็ใครจะจำหรือไม่จำอาตมาก็จะไปบังคับใครล่ะ ไม่จำก็ไม่จำ อาตมาก็เท่าที่อาตมาพูดได้ นะดื่มน้ำตามที่บอก
นิมนต์เข้ามา รู้สึกว่าช่วงการเมืองนี่มีคนสนใจธรรมะเข้ามาเยอะมากเลยนะ มาพร้อมกับการเมือง
โอ้ โอกาสค่ะ ได้ฟังเขาเทียบเคียงธรรมะของพ่อครูกับท่านพุทธทาสนะก็ คิดถึงความ เก่าๆของตัวเองนะสมัยก่อนเนี่ย เข้าห้องสมุด ก็อ่านหนังสือ ห้องสมุดนั้นมีญาติธรรมเนาะก็อ่านหนังสือสองเล่มอ่านคู่กันคือหนังสือของท่านพุทธทาส กับหนังสือของชาวอโศก อ่านคู่กันไปนะ อ่านหนังสือของท่านพุทธทาสมากกว่าอ่านของชาวอโศกเพราะว่าท่านพุทธทาสมีหนังสือมากตอนนั้นเล่มเล็กๆๆก็มีเล่มใหญ่ๆก็มี ทีนี้อ่านท่านพุทธทาสมันก็สบายใจเนาะ ไปไหนก็รู้สึกว่ามันว่างไม่ยึดนั่นไม่ยึดนี่นะจะพูดจนพอเสียงจะดีนะเนี่ย ไม่ยึด เห็นอะไรก็อย่ายึดนะให้ปล่อยวางให้เข้าใจธรรมชาติ พอเราอ่านเสร็จเราก็ปล่อยวาง กินเนื้อสัตว์แล้วก็ปล่อยวางไปเที่ยวไหนแล้วก็ปล่อยวางทำอะไรแล้วก็ปล่อยวางรู้สึกว่าเราสบายสบายเนาะ มันปล่อยวางไปกับหลายๆเรื่องไม่ยึดน่ะ พอมาอ่านหนังสือชาวอโศกอะไรก็ผิดทั้งวันเลยเนาะ เราผิดทั้งวันเลยนะโอ้ตอนนั้นมีเดินตรงเข้าสู่การเป็นพระอริยะกินด้วยญาณ16แล้วยิ่งอะไรอะไรอะไรเล่มใหญ่ๆอะไรศาสนาอะไรโอ้โหที่ธรรมศาสตร์อ่ะโอ้โห
ผ่าตัด
ผ่าตัดพุทธศาสนาด้วยเจตนาโอ้โหที่แต่ในตายแน่ไม่มีความดีเหลืออยู่เลยโลกนี้นะตอนต้นก็เราไม่ดีใช่ไหมเราไม่ดีเราไม่ดีพอนานๆเข้าเอ๊ะศาสนาไม่ดีอ้าวโลกนี้เรื่องไม่ดีมันเยอะ โอ้โหอ่านชาวโศกวันๆเราจะอยู่ได้เปล่าเรามีแต่คนไม่ดีเนาะ แต่พอพิจารณาเข้าแล้วลองทำตามปฏิบัติเข้าอ้าวทำไมมันเลิกสิ่งไม่ดีได้อะ ตอนที่เราสบายใจอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสเรามีความสุขทุกวันทุกวันแต่เราไม่ได้เลิกอะไรเลยนะ เราได้แต่ทำใจให้มันว่างๆแล้วก็มองอะไรไปก็ปลงโอ้ยตอนนั้นคิดเก่งมากเลยนะโอ้โหหัวจะโตหรือเปล่าตอนนั้นคิด
เขาเรียกว่าสมถะลืมตา นะอย่างนั้นสมถะลืมตา
ตอนนั้นคิดอะไรไปทำไมเป็นคุ้งเป็นแฟไปเรื่อยเลยนะไม่มีขอบเขตของความคิดเลยนะนี่ย้อนกลับไปนะแล้วก็นึกถึงตัวเองตอนนั้นอะแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าคิดไปแล้วมันสบายใจมันเหมือนเราเป็นคนดีที่ลอยอยู่ในลอยตัวเบาๆอะ เอ๊ะมันทำงานไปนี่แหละมันลอยตัวได้มันเบาได้แต่พอเจอหนังสือชาวอโศกนะ ผิดถูก อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรเว้นจะเว้นยังไงโอ้โหมันต้องฝึกตอนนี้โอ้โหตัวผอมเลยนะไม่อ้วนเหมือนตอนนี้นะตอนนั้นตัวผอมเลยนะตัวเก่งเลยนะ กินมื้อเดียวเลยนะทำปฏิบัติไม่นานกินมื้อเดียวถือศีลทำอะไร มันมีความทุกข์ แต่มันเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมันขออภัยดิฉันนะไม่ใช่มันหรอก <laughs> คือ สภาวะนะมีความทุกข์เพราะเรารู้เรากำลังรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดในโลกนี้มนุษย์เนี่ยควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเรารู้พอเราทำไม่ได้เราก็ทุกข์กำลังทำอยู่เราก็สู้กับกิเลสเราก็ทุกข์ก็รู้สึกว่าสภาวะของตัวเองอะตอนนั้นน่ะเห็นทุกข์อยู่กับทุกข์แล้วก็พยายามที่จะอยู่เหนือทุกข์แต่มันยังเหนือไม่ได้มันก็เลยทุกข์มากหน่อย ก็เทียบเคียงได้นะคะว่าธรรมะของชาวอโศกหรือที่พ่อครูเอามาแจกแจงจากธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เห็นทุกข์ แล้วก็เห็นธรรม แล้วก็เห็นการปฏิบัติของตถาคต เห็นทุกข์ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ฉันก็รู้สึกว่าเกิดจากการศึกษาธรรมะของชาวอโศกนั่นเอง เห็นตถาคตคืออะไร เรารู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิบัติตัวแบบไหนแบบไหนแล้วสอนมนุษย์ยังไงยังไงยังไงอันไหนถูกอันไหนผิดท่านจะสอนเป็นลำดับตอนนั้นไม่รู้เรื่องการเป็นลำดับแต่ได้รู้แค่ศีลห้าละอบายมุขแล้วก็มีจิตใจที่โกรธไม่ดีโลภไม่ดีมันจะรู้เป็นลำดับลำดับลำดับแล้วเราก็เลิกมาตามลำดับ เปลี่ยนแปลงได้ตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอน ฉะนั้นอีก100 ปีเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ได้ไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วก็เปลี่ยนแปลงถึงขั้นคนบริสุทธิ์แล้วก็มีมากคนขึ้นเนี่ยเห็นว่าเขาอาจจะจำหนังสือรายละเอียดไม่ได้แต่เขาจะรู้ว่าธรรมะที่แท้จริงศีลสมาธิปัญญาที่เป็นลำดับลำดับเนี่ย มีอยู่ในมนุษย์จริงๆค่ะ มีอยู่มนุษย์จริงๆแต่คนที่เขาไม่ได้ฝึกจริงๆเขาอ่านแต่หนังสือ เขาก็ทำไม่ได้หรอกเขาก็สัมผัสไม่ได้หรอกฉะนั้นก็ ผู้ใดเห็นทุกข์ พออ่านหนังสือหรือฟังธรรมะแล้วรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์เห็นทุกข์นี่คือทุกข์ที่เราต้องละทิ้ง นั่นคือทางที่ตถาคตสอนไว้สายตรงค่ะ